ซื้อเด้อ
โดย
แต่ว่าบ่าวโบสิถาสาวอนเด้อ
บ่บ่แน่ใจว่าสิซื้อได้บ่ทุกคน
บอกว่า ไป สถานีอ่าสถานีอิสรภาพ
อิสรภาพ
อิสรภาพนะ
อิสรภาพ
อิสรภาพ
สถานีอิสรภาพ
เอาเดี๋ยวอาจจะถาน้องให้น้องไปซื้อเด้อนั่นต้องอันนี้คือทางเข้าเด้อต้องเข้าแถวเด้อ
นี่สามารถไปได้
ถึงสถานีอิสรภาพ
โอ้โห ทุกคน Amazing เนาะ Thailand ทุกคน ว้าว การเดินทางสะดวกสบาย
นี่ความสะอาดของเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่จะทำความสะอาดตลอดเลยครับบอก
ใช่ไหม
จ้าจากนี้ก่อนจ้าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะวันนี้มากับสาววอนนี่พี่น้องหลังจากที่บ่ได้พ้อกันหลายมื้อนี่แอบถ่ายนะแอบถ่ายสาววอน
สบายดีเอฟ
สบายดีสาววอน
ซีโบเด้อสบายดีบ่าวโบ
อุ้ยเป็นยังไงมาหลายมื้อได้ตื่นเต้นบ่เที่ยวเมืองไทย
ตื่นเต้น ตื่นเต้นที่สุดเลยทุกคน แล้วก็ตื่นเต้นสถานที่นี้นำทุกคน สาวอนบ่ฮู้ว่าอยู่ไสเนาะอ่าอยากให้บ่าวโบแนะนำสาวอนเนาะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่สาวอนมาสถานที่นี้เนาะทุกคน อันนี้ก็บ่ฮู้เลยว่า อันนี้คือหยังเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์เวลาฝากของในสาวอน
อ๋อล็อกเกอร์
ฝากกระเป๋าฝากเวลาเขาเดินทางเขาจะไปลง เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินนั่นสินะสาวอนนะนี่คือสถานีรถไฟฟ้าสุขุมวิท เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินพาสาวอนมารถไฟฟ้าใต้ดินมื้อนี้เป็นหยังคืออยากมานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินสาวอน
เพราะว่าสาววอนแบบ reaction ตลอดเลยแบบอ่าแบบหมายถึงว่าเคย reaction เนาะทุกคนบ่ว่าจะเป็นคลิปของบ่าวโบหรือว่าอ่าคนอื่นหลายๆคนเนาะที่เห็นแต่ในคลิปและสาววอนก็อยากมาเห็นตัวจริงทุกคนว่าเป็นแนวใดเนาะนั่นแหละสาววอนก็อยากมาสัมผัสด้วยตัวเองและอ่าโชคดีที่มีบ่าวโบที่คอยแนะนำเนาะแล้วมื้อนี้สาววอนก็จะอ่าให้บ่าวโบพาเป็นไกด์ให้สาววอนเนาะรบกวนบ่าวโบเนาะทุกคน และแล้วเห็นอีหยังต่างๆ แบบใหม่ๆจังซี้นะเราก็อยากถามเนาะเพราะว่าเราบ่ฮู้เด้ทุกคนเนาะอันนี้ต้องขออภัยถ้าไผฮู้เนาะก็สามารถคอมเมนต์บอกสาววอนหรือว่าบ่าวโบได้นำเด้อทุกคนเนาะอ่ะนั่นแหละ
ยินดีสาวอนเริ่มจากนี้เลยกันเลยกันสาวอนมาพี่สาวอนจะพาสาวอนมาเบิ่งตรงนี้
ว้าว
จุดตรงนี้จุดตรงนี้สาวอนจือบ่ว่าจุดตรงไหน
อ่าอ่าอยู่อโศกถูกบ่เพราะว่าสาววอนเคย
สาวอนยืนอยู่บนสะพานลอยด้านบนสาวอนสาวอนจะถ่ายถนนลงมาเห็นบ่
อ๋อนี่คือจุดที่สาววอนเคยอ่า reaction เนาะแล้วก็เคยถ่ายคลิปลงไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะทุกคน นี่คืออโศก
แมนแมนนี่คืออโศกเป็นถนนสุขุมวิทตัดกับถนนรัชดานะ และนี่คือ เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินนะฮะ Terminal ยี่สิบเอ็ด จะพาสาวรมาโฟกัสตรงนี้ก่อนสาวร
ทุกคนสาววอนจะได้ขึ้นนั่งอ่า เอ็ม อาร์ ที ครั้งแรกของสาววอนเนาะทุกคน หรือว่าเป็นรถไฟใต้ดินนั่นเองเนาะสาววอนแบบโอ้ยตื่นเต้นนะเนาะแบบบ่สร้างสิเว้าเลยทุกคนเนาะและนี่คือคือหยังบ่าวโบ้
อ๋อมาเบิ่งฟังนี่สาวอนไกลๆเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถเด้จุดจอดรถแบบอัตโนมัติได้เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่สาวอนจะเห็นว่าจำนวนรถว่างกี่คันจักคันนี่เห็นบ่นะจะเป็นจอมอนิเตอร์เราจะมีทางเข้าและก็ทางออกนะ
อ๋อ โอ้โห โอ
ฝากรถนะฝาก้รถเวลาขึ้น เอ็ม อาร์ ที อย่างเงี้ยขับรถมาสินะ
อ๋อฝากรถเวลาเขาจะขึ้น เอ็ม อาร์ ทีอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องน้อง
เอ็ม อาร์ที โอ้โหสุดยอดเลย
นะ เอาให้สาวอนไปถ่ายก่อนพี่น้องเอ๋ย
โอ้มี
พี่น้องเอ๋ยนะฮะบาโบก็ดีใจนะวันนี้ครับรถมาจากต่างจังหวัดหลังจากที่เลิกงานนะวันนี้วันหยุดกะพามาหาสาวอนพาสาวอนมาเบิ่งความตื่นเต้นโอ้โหอันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นเลยพี่น้องเอ๋ยตึกนี่ป้าตึกอีหยังนี่เนาะนี่เนาะโว้วนี่
สุดยอดทันสมัยมาก อันนี้สาวอนเพิ่งเคยเห็นเนาะทุกคนที่มีแบบนี้เนาะที่บอกจำนวนว่ารถสามารถจอดได้อีกจักคัน โอ้โห นี่คือสุดยอดอีหลีเฮาเห็นแบบนี้เฮาก็อยากให้บ้านเฮามีเนาะนี่เนาะทุกคนเฮาก็อยากให้บ้านเฮามีแบบนี้คือเพิ่นหั้นแหละเฮาบ่เคยเห็นแบบนี้เพิ่งมาเห็นในเมืองไทยทุกคนสุดยอดเลย
เอาสาวอนจะถ่ายรูปให้สาวอนมาจะถ่ายรูปให้เอาชี้นะชี้นะชี้นะชี้ไปหน่อยโอ้อ่าโอเคแจ๋วเลยอ่ะทีนี้เราจะไปที่ เอ็ม อาร์ ที กันแล้วเด้อ
โดย
พร้อมหรือยัง
พร้อม let's go ทุกคนพร้อมหลายเพราะว่า
ก่อน
อ่ารอเวลานี้มาโดนแล้วเนาะ
เดี๋ยวนะภาษาวอนยืนก่อนก่อนที่จะไปเราต้องบอกกันก่อนดีคือเราจะไปนี่คือจะเป็นที่อ่านจะบอกว่าผู้คนเยอะแยะมากมายเด้
โอ้ย
สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกสาวอนและฝากคือมารยาท
อ๋อ
มารยาทสาวอนก่อนที่จะมาประเทศไทยได้เรียนรู้อย่างบางอย่างหรือบ่
โดยได้เรียนรู้ได้ได้ได้รู้หลายๆอย่างเนาะทุกคนเมืองไทยคือแบบเรื่องมารยาทคือสำคัญเนาะทุกคนและก็การเอ่อใส่เขาฮ้องหยังแบบเวลาขึ้นรถไฟหรือว่าไปไสก็แบบว่าบ่ต้องใช้เสียงดังหลายอิหยังประมาณนี้เนาะคือ สิว่าแนวใดเนาะเพราะว่าคนหลายเดะเนาะเรื่องมารยาทก็สำคัญหั้นนะบางทีสาวอนเฮ็ดอิหยังผิดพลาดไปเนาะสาวอนก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะอ่าถ้าแบบว่าอิหยังเนาะที่สาวอนเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องก็อยากให้ทุกคนเนาะแนะนำสาวอนเนาะทุกคนอ่านั่นแหละก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะทุกคนล่วงหน้าไว้ก่อนเนาะเพราะว่าสาวอนก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะหวังว่าทุกคนจะให้อภัยเนาะอ่ะนั่นแหละไป
ไป
<laughs> ตื่นเต้นบ่โบ้
เดี๋ยวเดี๋ยวอีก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 โมเมนต์หนึ่งก่อน
โดย
อยากเห็นสาวอนทาตื่นเต้นสาวอนตอนที่เห็นตึกสาวอนเอ้า
อาตึกโดยโอ้โฮนี่นี่ยังบ่ทันได้อันนี้ตื่นเต้นแล้วทุกคน ว้าว Thailand สุดยอด โอ้โฮ Amazing ทุกคน โอ้โฮ
ยังบ่ทันไปทางไหนเนี่ยตื่นเต้นแล้ว
ยังบ่ทันไปฮอดไสทุกคนตื่นเต้นตึก
โอ้โหแต่ว่าบาบูเองก็บ่เคยเห็นคือกันสาวอนอันนี้ก็มักหลายในมุมนี่สาวอนมักแบบจุดจอดรถแบบไฮเทคเดี๋ยวก่อนไปนะสาวอนเบิ่งก่อนนะจุดจอดรถไฮเทคพี่น้องเอ้ยน่าจะเป็นลานจอดรถที่นี่เลยโอ้โหปาโธ่
มามุมนี้ก็สวย
มีแต่มุมสวยๆเนาะไปสาวอนไป
มุมสวยว้าว
มีแต่มุมสวยๆไปต่างคนต่างถ่ายเนาะเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยนะฮะเอาแบบโมเมนต์ธรรมชาติเลย
เรียวๆ
เป็นหยังคืออยากเป็นนางรถไฟฟ้าใต้ดิน
ก็เพราะว่าอืมน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ใหม่สำหรับสาวอนแล้วก็ที่สำคัญคือเคย reaction นั่นแหละทุกคนสาวอนก็อยากพยายามที่ว่าจุดใดที่สาวอนเคย reaction เนาะก็อยากไปเห็นด้วยตาตัวเองค่ะทุกคนอยากสัมผัสด้วยตาตัวเองเนาะ
โอเคครับและมีอีกสิ่งหนึ่งที่สาวรยังไม่รู้เด้อเราจะไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยากัน
โดยโอ้โฮอันนี้คือแบบ Amazing หลายเนาะอยากไปเพราะว่าคลิปคือลอดอ่า <laughs> ใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะเออสิว่าจั่งใดสาวอน
โอ้โหบอกกับบ่ถือว่าที่สาวรกันนะ
แต่เว้าผิดๆถูกๆแล้ว
ไป
จริงๆบ่สาวอนจะไปพิสูจน์ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ
สาวรเวลาลงมาในเลื่อนชิดฝั่งขวาเด้อสาวรเด้อเผื่อผู้คนที่รีบจะได้อ่ายางไปทางด้านซ้ายเด้อสาวรอันนี้เราลงมาที่ชั้นใต้ดินแล้วนะสาวรและสาวรอย่าใช้เสียงดังเด้อสาวรเด้อเป็นมารยาทของคนไทยเพิ่นเด้อถ่ายก็เราอย่าถ่ายโดนเบอร์นะผู้คนเด้อสาวรอ่าอันนี้จะเป็นจุดจุดที่จำหน่ายตั๋วเด้
เฮ็ดจั่ง อ๋อ
เราไปซื้อตั๋วได้สาวร
โดยไปซื้อตั๋ว แล้วแล้วราคาตั๋วเท่าไหร่
อันนี้ต้องต้องมีเจ้าหน้าที่เป็นบอกดิ
อืม
เดี๋ยวบาโบใจสาว
เนาะสาวอนแน่เด้อเนาะอ่า เอฟ ซี บ่าวโบเนาะสอ่าสาวอน Channel ทุกคน แล้วก็บ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวเนาะทุกคน ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อ่าเฮาทั้งสองคนได้เด้อเนาะทุกคนอ่านั่นแหละอยากให้ทุกคนไปลุ้นนำกันว่าเราจะไปว้าวอยู่ไสแน่เนาะทุกคน เจอกันคลิปต่อไปเด้อเนาะทุกคนอ่าฝาก
ซื้อเด้อ
โดย
แล้วบาโบสิถาสาวรเด้อ
บ่บ่แน่ใจว่าสิซื้อได้บ่ทุกคน
บอกว่า ไป สถานีอ่า สถานี อิสรภาพ
อิสรภาพ
อิสรภาพนะ
อิสรภาพ
อิสรภาพ
สถานีอิสรภาพ
เอาเดี๋ยวอาจจะถาน้องให้น้องไปซื้อเด้อนั่นต้องอันนี้คือทางเข้าเด้อต้องเข้าแถวเด้อ เดี๋ยวรอสาวรให้สาวรไปซื้อพี่น้องเอ้ยนะเพิ่นจะซื้อได้หรือบ่ ฝั่งฝั่งนี้ทางเข้านี่ทางเข้านี่ ใช่ใช่ทางเข้านะเข้าไปเลย โอเค ให้สาวรไปซื้อตั๋วนะครับพี่น้องครับเพิ่นจะซื้อได้บ่เด้ อิสรภาพสถานีอิสรภาพด้วยน้อง ลองพิสูจน์กันนะครับว่าจะซื้อได้หรือบ่นะฮะ อ๋อรู้สึกว่า อิสรภาพสามคน ไปสถานีอิสรภาพไปน้องเลยนะไปพิสูจน์ ไปพิสูจน์ ว่าสาวลาวเดินทางเนี่ยฮะต้องต้องต้องล่องเองเนาะพี่น้องล่องเองว่าเพิ่นจะได้บ่เอาได้แล้วได้แล้ว มามาเป็นจังได มาพี่มาพี่ เป็นจังไดซื้อตั๋วเอง
อ่า <laughs> ตื่นเต้นบ่คิดว่าแบบสิสบายแบบนี้ทุกคนแบบง่ายหลายตอนแรกสวอนอันบ่บ่ฮู้ว่าสิซื้อแล้วสิต้องมีเอกสารหรืออิหยังขั้นตอนหลายอย่างบ่เนาะแต่ว่าเพียงแค่เราอ่าแจ้งเพิ่นเนาะเพิ่นก็บอกว่าราคาตั๋วเท่าใดเนาะแล้วเพิ่นก็เอาอันนี้ให้เราทุกคน
อันนี้มันหยังเนี่ย
น่าจะเป็นตั๋ว
บ้านเฮาเอิ้นอีหยัง
เหรียญ <laughs> ทุกคนได้เป็นแบบนี้อุ๊ย
เอาพร้อมหรือยังมาที่นี่
เนาะ
ไปเอาฝากแน่ฝากแน่
แต่แต่เราเฮ็ดจั่งใดนี่เขาเขา
หึ เดี๋ยวเด้ออาสิบอกเด้อ
เลย
ปึ๊บ มา อันนี้คืออันนี้คือ ตั๋วเด้อชิปเด้อบ่แม่นหมากฝรั่งบ่แม่นโอรีโอเด้อน้อง
<laughs> คือขนมเลย
เอาไปแปะเด้อนะแปะตรงป้าย เอ็ม อาร์ ที เอ็ม นะตัว เอ็ม นะ
ตัวไหน
เอาเดี๋ยวเอาเช็ดเอาเฮ็ดเบิ่งกันเด้อ
เลย
นี่แบบนี้ ปึ๊บอ่า เอาสาวอนสาว
ว้าว
เป็นจังได๋เดี๋ยวดิ
โอ้โหตื่นเต้นแล้วแล้วเราต้องเก็บเหรียญไว้บ่
เก็บไว้ตอนขาออกเด้
อ๋อ
ฟังนี่น้องเฮามาฟังนี่
คันแม่นเราเฮ็ดเสียนี่จะออกบ่ได้เลยเด้นี่
เฮ็ดเสียก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่น
โอ้
แล้วอาจจะเสียค่าปรับหรือจังได๋นี่ก็แล้วแล้วแต่
อ๋อเดี๋ยวสาวอนก็เก็บไว้ก่อน
นี่สาวอนก่อนเฮาสิลงไปให้สาวอนสังเกตเบิ่งก่อนพื้นที่ อ้ายเห็นแวบแรกอ้ายนึกว่าแว่นพู้นเด้
โอ้ ใจอ๋อนี่บ่กระจกอ๋อพื้นแบบป๊าดทุกคนเกลี้ยงแหงจนแบบ โอ้โหเหมือนกระจกแท้บ่าวโบ
เป็นเงาเลยเนาะ
เป็นเงาเลยเกลี้ยงสะอาดมาก
สะอาด
นอนได้เลยได้นี่ทุกคน
โอ้อย่านอนเลยน้องล่ะเพิ่นจะว่าเป็นภาพที่บ่งาม
โอ้โห อ่า
ทีนี้จะลงไปเบิ่งรถไฟฟ้าเด้อเด้
ว้าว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  Thailand ไปทุกคน
โอ้โห คือสาวอนนี้สไตล์สาวอนนี่จะแบบว่าเป็นเป็นคำติดปากเลยเด้โอ้โห Thailand
สุดยอดเมืองไทยสุดยอดมาก โอ้โหสาวอนตื่นเต้นเลยที่จะได้เอ่อนั่ง รถไฟใต้ดินครั้งแรกเนาะทุกคน
คือตอนที่เราถ่ายสาวอนเอ้ยด้านในเราจะไม่ถ่ายเด้อ
อ๋อโดยโดย
เพราะว่าเป็นมารยาทเพราะว่าในที่ชุมชนคนบางคนบางท่านหรือว่าบางคนเพิ่นอาจจะบ่มักให้เราถ่ายเด้
โดยโดย
นี่เมื่อเราลงมาแล้วเราจะเบิ่งว่าเราจะไปไส
อ่า
นะ อันนี้อันหนึ่งก็คือจะไปสีลมวัดมังกรสนามชัยคือเส้นทางที่เราจะไป ฝั่งนี้จะไปพระรามเก้า เราก็จะเลือกไปทางฝั่งขวา
ไปฝั่งขวาฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่แมนคือสถานีที่เราจะไป
สนามชัย ค่ะ
นี่มันจะมารอรถ
โอเค
และสิ่งหนึ่งที่อยากบอกสาวอนคือเมืองไทยนี่บ่ถาดนเด้
อ๋ออันนี้
จะมีป้ายมีจอบอกว่ารถจะมาจากนาทีจะนาที
อืมสุดยอดนี่แหละเนาะทุกคน
นี่นี่นี่มาเบิ่งนี่
ว้าวจุดนี้เนาะสาวอนเคยเห็นแต่ในคลิปเคย reaction ของคลิปพี่ๆเนาะ ทุกคน
นี่
โอ้โหเมื่อนี้ได้มาเห็นตัวจริง
สาวอนนี่ตรงนี้ตรงนี้สาวอน อันนี้ จะสามารถบอกเวลาของการเดินทางนะอีกหกนาทีรถจะมา
อีกหกนาทีว้าวอุ้ยบ่โดนเลย
และ และเราจะยืนยืนถ่ามองนี่
อ่ามีลูกศร
ตรงนี้ลูกศรสีเข้าไปเด้อ
โดยโดย
ส่วนสีน้ำเงินน่ะให้ผู้โดยสารเดินออกมาก่อนเฮาจึงคอยย่างเข้า
โอ้โหสุดยอด นี่เราต้องต้องไปลงที่สนามไซแม่นบ่อ้าวแล้วแล้วอิสรภาพล่ะ
อิสรภาพจะเป็นสถานีที่เราจะข้ามลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อหมายถึงตั๋วตัวที่เราถือนี่สามารถไปได้
ถึงสถานีอิสรภาพ
โอ้โหทุกคน Amazing เนาะ Thailand ทุกคนว้าวการเดินทางสะดวกสบาย
นี่ความสะอาดของเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่จะทำความสะอาดตลอดเลยครับ บอกกันเลยว่าสะอาดนี่ผู้อยู่เบื้องหลังสาวร
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสะอาดทุกคน โอ้โหสแตน
กับกับบ่ได้หมายความว่าเราจะถิ่มขยะชะทรายเด้เราต้องซอยกันเด้
อืม โดยอันนี้คือสิ่งที่ดีเลยและสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เนาะทุกคน นี่คือเมืองไทยทุกคนน่าเอาเป็นแบบอย่าง สิ่งที่ดีเราก็นำไปปรับใช้ได้เนาะทุกคน
สาวรอยากให้สาวรเห็นสิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจ จะเห็นผู้คนที่เข้าแถวสร้างวินัย นี่
สาวรแบบ เอ่อ รู้สึก รู้สึกดีเนาะทุกคน และน่าเอาเป็นแบบอย่างก็คือผู้คนที่มา รอท่าขึ้นรถไฟนี่เนาะ เพิ่นจะต่อแถวทุกคน เป็นวินัยเป็นระเบียบที่ดีเลย ทุกคนน่าเอาเป็นแบบอย่าง น่าเอาไปปรับใช้กับบ้านเราเนาะทุกคนเนาะ ส่วนหลายเนาะสังเกตเบิ่งมีแต่นักท่องเที่ยวเลยทุกคนชาวต่างชาติ ว้าวเนาะ ที่มาเที่ยวเมืองไทยเนาะทุกคน โอ้โห นี่คือความจริงเนาะทุกคน นี่คือประเทศไทย Thailand
Thailand Thailand Thailand บอกเลยว่าสุภาพดีเสมอ สวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ <laughs> นี่นี่ครับ ทักทายนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส เห็นแบบเป็นยังไงสาวร
เห็นแล้วแบบอ่าสยามเมืองยิ้มเนาะทุกคน มาเมืองไทยมีแต่ยิ้ม มีความสุขทุกคน ทุกคน happy เนาะ โห ชาวต่างชาติมาเมืองไทยก็แบบ happy เนาะ บางคนก็เว้าไทยได้เด้เนาะ สวัสดีครับแบบนี้เนาะ สาวรก็สวัสดีค่ะ <laughs> สบายดีโดย
สบายดี อีกสองนาทีสาวรรถไฟฟ้าจะมามาเบิ่งความตื่นเต้นของสาวรว่าสาวรเห็นรถไฟฟ้าเทื่อแรกจะมีจินตนาการแบบใด
อีกสองนาทีทุกคน ว้าว
นี่สาวรคนเยอะแต่เขามีระเบียบนะ เขาจะไม่เบียดกันเขาจะแบบว่า ขึ้นลงแบบว่าไม่เกิดอุบัติเหตุ
อืม สุดยอดเลยนี่เนาะ โอ้โห คนหลายขนาดทุกคน ว้ามีแต่นักท่องเที่ยวได้บ่าวโบเบิ่งไหม มีแต่ชาวต่างชาติเลยพู้นเนาะ
เชิญชวนให้ชาวต่างชาติไปเที่ยวลาวแหน่
ไปเที่ยวลาวนำแน่เด้อเนาะ เพราะว่าเป็นชายแดนใกล้ๆกันเนาะทุกคน <laughs> นั่นแหละเนาะ เราก็อยากให้บ้านเรามีนักท่องเที่ยวหลายแบบนี้เด้บ่าวโบ เนาะ แต่เราก็ต้องได้เบิ่งเมืองไทยเป็นแบบอย่างเนาะทุกคนเนาะ อิหยังที่ดีเราก็เอาสามารถไปปรับใช้ได้เนาะทุกคน นี่เนาะ เบิ่งบ้านเป็นหยังเนาะชาวต่างชาติจึงมาเที่ยว เมืองไทยหลายขนาดนี้ เนาะ สำหรับสาวอนก็เป็นนักท่องเที่ยวเนาะคือกันและสาวอนประทับใจเมืองไทยเนาะ
มาแล้วสาวอน
นี่มาทางใดโอ้โห ว้าว Thailand อุ้ยคนหลายแฮงทุกคน อยู่ในรถไฟคนหลายขนาด โอ้โห เนาะสุดยอดเลยทุกคน
คือสาวอนด้านในเราจะไม่ถ่ายคลิปเด้อสาวอนเด้อ เนาะไปเจอกันที่สถานีสนามชัยเนาะ
โอเคเนาะบาวโบ let's go
ไป คือมารยาทที่ดีเราจะไม่ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะด้านใน พ้อกันที่สนามชัยกันแล้วกัน สาวอนสาวอน เดี๋ยวจะพาสาวอนขึ้นไปเบิงสถานีที่สวยงามอีกหนึ่งสถานีของสถานที่แห่งนี้
โอ้ว้าว เดี๋ยวสาวอนจะได้เห็นแล้วทุกคนตื่นเต้นหลายเนาะทุกคน ไป ไปกันเลยบ่
ไป ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะไปสาวอนไป
เดี๋ยวสาวอนปิดคลิปก่อน
ไป
บาโบปิด
ปิดก่อนอ่ะ
ปิดปิดให้บาโบบอก
ไปพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปเบิ่งตามคลิปวิดีโอที่เราจะพาสาวอนไปเบิ่งสถานีสนามชัยเนาะสาวอนล่าคลิปให้อ้ายเนี่ย
โดยเนาะฝากทุกคนอ่าฝากทุกคนกดติดตามเนาะสาวอนแน่เด้อเนาะอ่า เอฟ ซี บ่าวโบเนาะสอ่าสาวอน Channel ทุกคน แล้วก็บ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวเนาะทุกคนฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อ่าเฮาทั้งสองคนได้เด้อเนาะทุกคนอ่านั่นแหละอยากให้ทุกคนไปลุ้นนำกันว่าเราจะไปว้าวอยู่ไสแน่เนาะทุกคน เจอกันคลิปต่อไปเด้อเนาะทุกคนอ่าฝาก เอ่ออย่ากดข้ามโฆษณาเนาะทุกคนเนาะตื่นเต้นแฮงเนาะเว้าผิดเว้าถูกเนาะอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อทุกคนเด้อเนาะเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย